Preset หรือว่ารูปแบบของการเข้ารหัสวิดีโอตามที่เราได้ตั้งค่าไว้เนี่ย เมื่อต้องการจะนำไปใช้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น หรือว่า ส่งให้กับเพื่อนๆได้ใช้งานเนี่ย เราก็จะต้องทำการตั้งค่ากันใหม่ แต่คลิปนี้จะแสดงวิธีที่ง่ายกว่านั้น นั่นก็คือการ คัดลอกไฟล์ preset ไป ไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ซึ่งก็จะช่วยเราประหยัดเวลาในการตั้งค่าต่างๆใหม่ทั้งหมด Preset นั้นจะอยู่ที่ Produce and Share และนี่ก็คือ Preset ตัวอย่างที่เราได้สร้างขึ้นมา และต้องการจะนำไปใช้ที่ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ สำหรับ Preset ที่เราได้สร้างขึ้นมานั้นมันจะเก็บไว้ที่โฟลเดอร์ Camtasia Studio แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ Custom Production Preset แล้วก็ตามด้วย ตัวเลขที่เป็นเวอร์ชันของ Camtasia Studio ที่เรากำลังใช้อยู่ และนี่ก็คือไฟล์ preset ต่างๆ ที่เราจะ ใช้วิธีคัดลอกไฟล์นี้ไป ไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น โดยไม่ต้องไปตั้งค่าต่างๆใหม่ทั้งหมด แต่ว่าเราจะใช้วิธีการ คัดลอกไฟล์ preset ที่มีการตั้งค่าต่างๆเรียบร้อยแล้วไป ไว้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่น แต่ก่อนที่เราจะคัดลอกไฟล์ preset ไปใช้ที่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนั้น ให้เราเปิดด้วย Text Editor ก่อน ในที่นี้ก็จะเปิดด้วย Notepad ที่เปิดมาเนี้ยก็คือเพื่อมาดูว่า watermark หรือว่าไฟล์ที่แสดงความเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นโลโก้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน มีหรือไม่ โดยการค้นหา watermark เมื่อพบแล้วก็คลิก cancel แล้วก็เลื่อนมาหนึ่งบรรทัด มันก็จะมี แท็ก watermark path จากนั้นเราก็ดูว่า path ของไฟล์ watermark พี เอ็น จี เนี่ยมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่โปรแกรมไฟล์ต่างๆนี้ เราก็จำเอาไว้ จากนั้นเราก็คัดลอกไฟล์ preset นี้กับไฟล์ watermark ไปไว้ที่ คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ โดยไปไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันก็คือในโฟลเดอร์ Custom Production Preset แปดจุดศูนย์ จากนั้นก็ให้เปิด โปรแกรม Camtasia Studio ขึ้นมาแล้วก็คลิกไปที่ Produce and Share เราก็จะพบกับ Preset ตามที่เราได้เพิ่มเข้ามา จากนั้นให้คลิกไปที่ Add Edit Preset แล้วก็เลือก Preset ตามที่เราได้เพิ่มเข้ามา แล้วก็คลิกไปที่ Edit สำหรับการแก้ไขตรงนี้ก็เพื่อจะไประบุ path ใหม่ หรือว่าไประบุไฟล์ที่เป็น watermark ตามที่เราได้คัดลอกออกมา คลิกปุ่ม next คลิก next แล้วก็มาถึง Video Option ก็คลิกไปที่ส่วนของ Watermark ตรง Option แล้วก็คลิกปุ่ม Browse แล้วก็ไปเลือกไฟล์ Watermark ตามที่เราได้คัดลอกมา แล้วก็คลิกปุ่ม Open แล้วก็คลิกปุ่มโอเค คลิกปุ่ม Finish คลิกปุ่ม Close เพียงเท่านี้เราก็จะมี preset ที่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ต้นฉบับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่รวดเร็วกว่าการตั้งค่าใหม่ทั้งหมด